พวกนี้มันก็ทำงานซ้ำซ้อนกันมาก ตอนนี้เรารวมตัวกันเพื่อเห็นภาพว่าเราจะทำอะไรนะครับนะครับ เพื่อประเทศในส่วนนี้นะครับ แบ่งงานกันทำตั้งเป้าหมายนะครับ และผมเรียนครับว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายส่วนหนึ่งก็คือตั้งเป้าหมายให้มีการวิจัยและพัฒนานะครับนะครับ ในเรื่องของการเพิ่มนะฮะประสิทธิภาพ ประสิทธิผลขององค์กร ในการวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างพลังให้กับคนนะครับ เราพบว่านอกเหนือจากผลประโยชน์ที่เราได้จากการวิจัยแล้ว เรายังเชื่อว่าจากกระบวนการวิจัย เราสร้างคนได้ เราจะ empowering คน คือหมายว่าหนึ่งคือถ้าหากท่านเป็นนักวิชาการ ท่านเป็นผู้ที่ได้รับโอกาสในการศึกษาถึงขั้นระดับปริญญาตรีโทเอกแล้วเนี่ยท่านได้ศึกษาเรียนรู้มาวิธีการแล้วนะท่านสามารถจะถ่ายทอดให้กับคนที่ระดับต่ำลงไป ถ่ายทอดให้กับชาวบ้าน ถ่ายทอดให้กับพนักงาน ถ่ายทอดเจ้าหน้าที่ในระดับต่ำกว่าท่าน ซึ่งไม่มีโอกาสเท่าท่านได้ แต่พวกเขานั้นเนี่ยได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการทำงานด้วยกันกับเรา ให้เห็นภาพของการทำงานเป็นระบบ แบบนี้เราถือว่าเรียกเป็นการ empowering นะครับนะ empowering ให้กับประชาชนในประเทศไทยเราทำให้เขามีปัญญา มีสติปัญญา มีความสามารถมากขึ้น สิ่งที่ผมจะฝากไว้อันสุดท้ายครับนะครับ ก็คือวิธีการถ่ายทอดนะครับ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่างานวิจัยไม่ใช่ขีดวงเฉพาะนักวิจัยนะใครก็เป็นนักวิจัยได้ แต่บางครั้งถึงแม้ไม่ได้วิจัยเองนะครับ เราจะทำให้คนทั่วไปธรรมดาเนี่ยเข้าถึงงานวิจัย เข้าถึงผลของการวิจัยได้หรือไม่นะครับ ผมตั้งคำถามว่าสมมติเราจัดประชุมวิชาการแบบนี้เราได้แลกเปลี่ยนและรู้กันระหว่าง พวกเราในฐานะนักวิชาการคำถามคือเอ๊ะถ้าชาวบ้านคนหนึ่งนะหรือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่มหาลัยที่จบสงยงยกอย่างเช่นจบชั้นประถมมัธยม จบปวชปวสแล้วเดินเข้ามาดูเนี่ยคำถามคือเขาจะหาความรู้จากสิ่งที่เราแสดงได้ไหมนะครับนะตรงนี้คือสิ่งที่เราพยายามนะฮะให้พวกเราในฐานะที่อยู่ในระดับที่สูงขึ้นมาหน่อยนั้นเนี่ยนอกเหนือจากการเผยแพร่ผลงานความรู้ของเราเนี่ยในเชิงวิชาการแล้วจำเป็นต้องหาวิธีการที่สามารถจะถ่ายทอดสู่ระดับล่างได้ เพราะเมื่อกี้ที่ผมพูดคำว่า reach out คือว่าทำยังไงให้เข้าถึงเขาให้ได้ เปิดโอกาสให้เข้าถึงเขาได้ก็คือนะครับสิ่งที่ผู้ที่เป็นทำงานเพื่อพัฒนาเนี้ยจะต้องสามารถถ่ายทอดได้ในภาษาที่ง่ายๆนะครับ ผมเองทั้งหมดเป็นแพทย์ ถ้าผมจะเขียนอะไรที่ผมพบพบในเชิงพัฒนาในการแพทย์ผมนะครับ อาจารย์ปณิธานควรจะอ่านรู้เรื่อง หรือแม้แต่อาจารย์ปณิธานซึ่งเป็นวิศวะเขียนต่างๆเรื่องเกี่ยวทางด้านระบบต่างๆหลาย นะครับ ชาวบ้านมาอ่านปุ๊บโอ้โหเห็นละถ้าจะไปทำเรื่องระบบโรงสีนะใช่ไหมโรงสีข้าวของชุมชนเขาอ่านกระบวนการอาจารย์ปณิธานแบบง่ายๆภาษาชาวบ้านได้ เขาอาจจะมีความคิดอะไรต่างๆได้มากขึ้นนี่กระบวนการในการถ่ายทอดนะครับนะ และมากเหนือกว่านั้นครับต้องบอกว่านี่ก็เอาใจเอาใจคนรุ่นใหม่มีรุ่นใหม่อยู่เยอะนะครับ คนรุ่นเก่าต้องบอกให้ฟังนะว่าคนรุ่นเก่าหนังสือเป็นเรื่องที่เราใช้ในการหาความรู้อ่านใช่ไหม เดี๋ยวนี้ก็ผ่านเว็บ ท่านก็จะรู้วิธีการอ่านผ่านเว็บนะครับทางการแพทย์ก็บอกแล้วว่ามัน ท่านอ่านได้ไม่นานนะพูดตามตรงนะครับ นะและด้วยด้วยลักษณะสังคม ของมนุษย์ที่เปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้ มันเหมือนมีข้อมูลข่าวสารเยอะแยะมากมาย อยู่ๆจะไปอ่านหนังสืออาจารย์ปณิธานหนึ่งเป็นเล่มหนาๆคงมีใครอ่าน เดี๋ยวนี้เราบอกว่าหนึ่งหน้าก็โอเค เดี๋ยวนี้ต้องกลับไปว่าเราจะทำโซเชียลมีเดียแบบห้าบรรทัดนะ งั้นงานวิจัยสถาบันก็ฝากนะครับว่า ท่านลองนึกถึงภาพสิ่งที่ท่านทำมามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วันนี้นะครับ ท่านทำงานมาเป็นปีทำงานมาหลายเดือนขณะนี้ทำผลสรุปออกมาอาจจะเป็นรายงานปึกหนาสักตีสักสองร้อยหน้า ท่านสามารถจะสรุปมาเป็นหนึ่งหน้ากระดาษ อยู่บนแผ่นโปสเตอร์ได้มีรูปมีอะไรประกอบ แต่ท่านทำให้มันอ่านเป็นภาษาง่ายๆได้ไหมที่หนึ่ง อันที่สองผมอยากจะท้าทาย ท่านทำให้เหลือห้าบรรทัดได้ไหม เพราะงานวิจัยบอกกันว่าเดี๋ยวนี้ คนเราถ้าจะอ่านเรื่องที่ไกลตัว จะมีเวลาหรือสนใจอ่านเพียงห้า ห้าบรรทัดนะฮะ เกินกว่าห้าบรรทัด ไม่ใช่วิสัยของคนรุ่นใหม่แล้วนี่เป็นต้นท่านทำให้เขาเข้าใจสิ่งที่ท่าน หรือท่านใช้เวลาให้ใช้ข้อความของท่านห้าบรรทัดใช้ภาพประกอบที่ทำให้เขารู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสนใจกับเขา เรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเขาในอนาคตได้ไหมนะครับงั้นผมก็ฝากท่านสุดท้ายครับว่า งานวิจัยสถาบัน งานวิจัยเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพนะครับประสิทธิผลขององค์กรนะครับ คงอยากให้ขยายถึงวงเรื่องการมีผลกระทบนะฮะต่อการต่อในภาพรวมให้เพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องที่ท่านอยากให้ท่านเนี่ยนะครับปลูกฝังอยู่ในลักษณะนะฮะอยู่ใน คุณลักษณะของท่านตลอดไปแล้วก็หวังให้ท่านเจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็ใช้ความรู้ต่างๆที่ท่านมีอยู่นะครับในการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนโดยใช้การวิจัยและพัฒนาครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านประธานศาสตราจารย์สุทธิพรจิตมิตรภาพ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการวิจัยแห่งชาติเป็นอย่างสูงค่ะ
รวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมในพิธีเปิดของเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิธานพีรพัฒนา
ท่านศาสตราจารย์
ผิว
ผิวพรรณนะครับวัฒนชัยท่านศาสตราจารย์สุพรรณีพรหมเทศครับ
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชาติวัฒนชัยคุณสุรัตน์คุณรักษาผู้จัดการ ส่วนการผลิตกระดาษบริษัทฟินิกซ์เพาส์แอนด์เพเปอร์จำกัดคุณสุรเชษฐ์ทองบุญล้อมผู้ช่วยกรรมการผู้ผู้จัดการใหญ่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนบริษัทเบทาโกรเกษตรอุตสาหกรรมจำกัดค่ะ
ครับผมและนี่คือผู้ที่มีส่วนร่วมในการเปิดงานครั้งนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งเป็นเกียรติครับ ขอเรียนเชิญท่าน เรียนเชิญท่านประธานพักผ่อนด้านล่างนะครับและนี่คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของการประชุมวิชาการ นะครับการวิจัยสถาบันมหาวิทยาลัยขอนแก่นครั้งที่หนึ่งการวิจัยสถาบันเพื่อการพัฒนาองค์ความองค์กรสู่ความยั่งยืนในเช้าวันนี้นะครับในช่วงนี้เราจะ
ค่ะ
ให้ทุกท่านได้ไปพักรับประทานอาหารว่างกันสักครู่นะครับแล้วเราจะเข้าสู่การนำเสนอนะครับ
มีมอบของที่ระลึกก่อนเพื่อขอบคุณนะคะ
มีการมอบของที่ระลึกนะครับเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านประธานในพิธีอีกครั้งนะครับ พอดีมีมีคิวมอบของเพิ่มเติมนะครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับท่านศาสตราจารย์สุทธิพรจิตมิตรภาพครับด้านบนเวทีอีกครั้งครับ และเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับปานิธานครับ ธีรวัฒนาครับได้มอบของที่ระลึกให้แก่ท่านประธานในพิธีที่เดินทางมาเป็นเกียรติในการเปิดงานของเราในเช้าวันนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ และนี่ก็คือภาพแห่งความร่วมมือที่เกิดขึ้นนะครับในการเปิดการประชุมวิชาการวิจัยสถาบันมหาวิทยาลัยขอนแก่นครั้งที่หนึ่งในครั้งนี้นะครับโอกาสนี้ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เดินทางมาเป็นเกียรติให้กับเราในเช้าวันนี้นะครับขอขอบพระคุณไปยังท่านศาสตราจารย์สุทธิพรจิตมิตรภาพท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการวิจัยแห่งชาติวชครับขอขอบพระคุณไปยังท่านศาสตราจารย์ผิวพรรณวัฒนชัยท่านศาสตราจารย์สุพรรณีพรหมเทศท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชาติวัฒนชัยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิธานพีระพัฒนานะครับขอบคุณพระขอบพระคุณไปยังนะครับผู้มีส่วนสนับสนุนในการสร้างเครือข่ายงานวิจัยในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณไปยังคุณสุรัตน์คุณรักษาผู้จัดการส่วนการผลิตกระดาษบริษัท
ค่ะ
Phoenix Pulp and Paper จำกัดมหาชนขอขอบพระคุณไปยังคุณสุรเชษฐ์ทองบุญล้อมผู้ช่วยผู้จัดการ ใหญ่นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนบริษัทเบทาโกเกษตรอุตสาหกรรมจำกัดแล้วก็ขอขอบพระคุณไปยังท่านผู้อำนวยการกองบริหารงานวิจัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเราจะ พักกิจกรรมบนเวทีลงสักครู่ในช่วงนี้นะครับ ช่วงหน้าเราจะกลับมาสู่การนะครับนำเสนอผลงานการวิจัยในภาคโปสเตอร์นะครับ ซึ่งวันนี้เรามีโปสเตอร์ที่นำมานำเสนอกันหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
และในกิจกรรมหลังจากที่เรานำเสนอภาคโปสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่การนำเสนอในการบรรยายในช่วงต่อไปด้วยนะครับ รวมถึงกิจกรรมของเรายังไม่หมดลงเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ
ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของเย็นวันนี้นะครับ
ค่ะ
จะมีกิจกรรมสำคัญก็คือกิจกรรมเครือข่ายนักวิจัยสถาบันนะครับ โดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จงรักหงงามนะครับ จากคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะได้มาพบกับทุกท่านด้วยนะครับ รวมไปถึงกิจกรรมในค่ำคืนวันนี้นะครับ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจะมีงานเลี้ยงรับรองที่ห้องประชาสโมสรณโรงแรมแห่งนี้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศในช่วงของการเปิดงานอย่างเป็นทางการก็สำเร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมของเราตลอดทั้ง สอง วันนี้ก็คือวันที่ สี่ และวันที่ ห้า นะครับ ณ โรงแรม Centara and Convention Center จังหวัดขอนแก่นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าหากขาดความร่วมมือจากทั้งกองบริหารงานวิจัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ แล้วก็ทางผู้มีส่วนที่สำคัญเลยก็คือบริษัทนะครับ Phoenix Plus and Paper จำกัดมหาชนรวมไปถึงบริษัทเบทาโกเกษตรอุตสาหกรรมจำกัดที่เป็นเครือข่ายสร้างความร่วมมือทำให้เกิดงานของเราในทั้งสองวันนี้ขึ้นมานั่นเองครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ
ครับ
โดยรับเบรกด้านหน้า
ครับ
เลยนะคะ
เรามีอาหารว่างไว้บริการทุกท่านที่ด้านหน้า ระหว่างรับประทานอาหารว่างท่านอาจจะรับชมนิทรรศการรวมไปถึงบูธจากทางเบทาโก แล้วก็ เอส ซี จี นะครับ ที่ได้นำมานำเสนอในบริเวณหน้างานได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนท่านใดที่เดินทางมาภายหลังยังไม่เรียบร้อยในส่วนของการลงทะเบียน ติดต่อได้ที่โต๊ะลงทะเบียนนะครับ กิจกรรมของเรายังมีความน่าสนใจในหลากหลายเรื่องราวของการพัฒนาการวิจัยสถาบันสู่การพัฒนาองค์ความรู้ แล้วก็การผลักดันให้การเป็นองค์กรสู่ความยั่งยืนนะครับ ทั้งวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นั่นเองครับ
ค่ะ
ก็ในช่วงเวลา
ค่ะ
สิบสองนาฬิกาวันนี้นะครับ เชิญทุกท่านนะครับ รับประทานอาหารที่ห้องด้านข้างนะครับ เราก็จะจัดเตรียมไว้เป็นห้องรับประทานอาหารนะครับ สำหรับในช่วงบ่ายนะครับ สำหรับการนำเสนอผลงานนะครับ แบบปากเปล่าหรือว่า oral presentation นะครับ เราจะมีการแบ่งเซสชั่นของการนำเสนอออกเป็นห้องต่างๆนะครับ ซึ่งจัดเตรียมไว้ให้ทุกท่านบริเวณด้านล่างนะครับ ลงบันไดเลื่อนลงไปก็จะเจอนะครับ แบ่งออกเป็นด้วยกันหลายห้องด้วยกันนะครับ ผมจะขอนำเรียนทุกท่านดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มกันจากกลุ่มหรือหัวข้อวิจัยเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ โลจิสติก พลังงานวิสาหกิจ เอส เอ็ม อี การพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ จะนำเสนอที่ห้องราชพฤกษ์หนึ่งนะครับ เวลาตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ จำนวนด้วยกัน สี่ บทความนะครับ โดยมีประธานห้องก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปณิธานพีระพัฒนาครับ แล้วก็ในหัวข้อเดียวกันนี้นะครับ นะครับ ในอีก หนึ่งห้องก็คือราชพฤกษ์หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีอีกสี่บทความนะครับประธานห้องก็คือท่านอาจารย์ดรอภิชาติบุญมานะครับ นี่ก็เป็นหัวข้ออุตสาหกรรมการผลิตโลจิสติกส์พลังงานวิสาหกิจ เอส เอ็ม อี การพัฒนาระบบเทคโนโลยีและสารสนเทศราชพฤกษ์หนึ่งนะครับในสองช่วงเวลาก็คือบ่ายบ่ายโมงครึ่งนะครับถึงบ่ายสองโมงห้าสิบแล้วก็อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือบ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมงยี่สิบนาทีนะครับที่ราชพฤกษ์หนึ่งทั้งสองห้องจำนวนรวมแล้วสองห้องนี้แปดบทความนะครับ นะครับในส่วนของหัวข้อวิจัยเกี่ยวกับการบริหารการศึกษานะครับเรียนเชิญท่านนักวิจัยนะครับนำเสนอผลงานได้ที่ห้องชัยพฤกษ์สองนะครับทั้งสองห้องเลยโดยช่วงเวลาเดียวกัน